ของเธอเลยทีเดียว ตั้งแต่สาวใบเตยอาสยามตกลงใจที่จะเล่นละครเรื่องแรกกับทางช่องแปดเนี่ยเสื้อผ้า
ใบเตยหรือตุ๊กแก สีเขียวแล้วก็มี
เขาให้ดูความสวยงามความใจถึงของน้อง เธอเล่นในเรื่องน้องเมียนะฮะในบทของบัวบทเด่นทีเดียว
ฉันว่ามดเด็ดกว่า
มดนี่ชุดอยู่บ้านหรือชุดอะไรลูก
ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำชัดๆเลย
ใบเตยเล่นเป็นบัวนะฮะบทเด่นมากเป็นสาวใช้ที่ชอบเล่นของใส่พระเอกเออ
อ่อยอ่อยอย่างงี้อ่อย
เออ
ร่างราคะหรือเปล่า
ใช่นางนางเล่นของอะแกเล่นของป้า
น่ากลัวมาก
นอกจากว่าจะต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าขาพลิกและก็แผลถลอกมาแล้วจากในการถ่ายละครนะฮะเธอยังได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบอยู่เรื่อยๆทั้งกรณีในเรื่องของเสื้อผ้าไม่เหมาะสมรวมถึงภาพเนี้ยภาพที่นำปลัดขิกมาถูหน้าถูตัวจนคนมองว่าเกินงาม นี่ถ้ามันถูเล่นๆแล้วลงอินสตาแกรมแล้วแบบว่าฉันถูเล่นที่บ้านเออมันเกินงามแต่มันคือบทในละครป้าอย่าไปเมาส์อะไรเขามาก
แต่หน้านางฟินมากนะขวา
มันต้องเล่นเพื่อให้สมบทบาทซึ่งใบเตยบอกว่าแม้กระแสต่างๆจะประดังประเดเข้ามาเยอะขนาดนี้ใบเตยก็ยิ้มสู้นะคะพร้อมกับมองในแง่ดีว่าถ้าคนจะเกลียดเธอเพราะตัวละครตัวนี้ทำให้คนเกลียดก็ถือว่าเธอสอบผ่านกับบทนี้ฮะ
ว้าว
ได้แผลทุกครั้งเลย
ใหญ่ด้วยนะเนี่ย
แสบแสบ น่าจะไม่แน่ใจว่าเล็บคุณพบหรือเล็บมะเฟืองสักคนเพราะว่าโดนลากเยอะมากแต่น่าจะเล็บมะเฟืองน้องมดค่ะ
รู้สึกว่าในกองนี้ได้อุบัติเหตุบ่อยมากเลย
ค่ะเพราะว่าโหหนูจะบอกว่า ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นแบบ ฉากที่ตบตีที่ปะทะกันตลอดเลยทั้งในห้องน้ำทั้งในสระน้ำวันโดนถีบลงสระน้ำค่ะ แล้วก็จับเข้ากรงหมาโหเยอะทุกวันนะคะ
ค่ะถามถึงภาพที่มาก่อนหน้านี้เป็นภาพโปรโมทละครเรื่องนี้แหละที่เราเอาปลัดขิกมาถูหน้าถูตัวแล้วคนวิพากษ์วิจารณ์กันหนัก
ใช่ใช่
ว่าแบบเฮ้ยมันไม่สมควรนะอ่ะตัวเรา
ค่ะนี่ต้องต้องขอโทษด้วยถ้ามันไม่สมควรแต่จะบอกว่า ไม่ได้ตั้งใจแบบลงเพื่อเพื่อโชว์เพื่อเอ่อให้เห็นว่าแบบอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือคือที่ลงเพื่อแบบใบเตยส่วนหนึ่งอยากให้เห็นการแสดงของเราในบทบาทของเราว่าว่าเฮ้ยเรื่องนี้หนูทุ่มทุนสร้างขนาดนี้ในเรื่องนี้มีบทขนาดนี้ซึ่งซึ่งเราไม่เคยเจอมาก่อนและและใบเตยว่าละครหลายๆเรื่องก็น้อยเรื่องที่จะเจอบทบาทอย่างนี้ซึ่งหนูได้รับเล่นบทนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันน่าภูมิใจมากนะแล้วก็ถ้า เอ่อได้เห็นทุกคนได้ดูแล้ว เกลียดและเข้าถึงบทนี้ก็หนูถือว่าหนูประสบความสำเร็จ
แต่ฉันว่าถ้าเกิดว่าคนเกลียดใบเตยอ่ะนางควรจะดีใจนะ
ถูกต้อง
เพราะว่านางต้องเล่นให้คนเกลียด
ถูกต้องนะฮะวันหลังเราเล่นบ้างไหม
โอ้พี่เคทุกวันนี้ก็คนเกลียดกันทั้งประเทศแล้ว
ไม่ต้องใช้ปลัดขิก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช้ปลัดขิก
ไม่ต้องเล่นละคร
ปรังปรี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 ปรังปรุงปรีปรัง
คืออะไรเขมร
ภาษาคำภาษา
บทสวดแต่ฉันติดใจกับชุดของมดมากเลยนะจ๊ะหลังจากต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะใบเตยบอกว่าต้องใช้เวลาฝึกคาถา
เออถึงไหม
เฮ้ยต้องมา
มันต้องท่องเยอะด้วย
พี่เค้กฝึก
ฉันฝึกมาจากมะหมี่มีคนเล่นของ
แล้วก็พี่หน่อย
คนลองพวกลองของอะไรพวกนั้นน่ะ
พี่หน่อยบุษกร
ปรีปรางปรีปรางปรี
อ่ะ แล้วเขาบอกว่าต้องฝึกคาถาให้คนรักคนหลงของจริงอีกด้วยนะจ๊ะ
เออ อืมเปียงปรางผัวรักผัวหลงเปียงปรางปรางปรางผัวรักผัวหลงนี้
เขาเรียกว่าคาถาแล้วก็ เราแบบอยากให้ คุณภพพระเอกเนี่ยรักเราหลงเราคือไม่รู้จะใช้วิธีไหนแล้วอะฉันก็ฉันไม่สามารถทำอะไรให้คุณรักได้ก็ต้องพึ่งคุณใส่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่องจริง
ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวหรอคะ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นในในคาถานี้ไม่กลัวเพราะว่าถ้าท่องได้แล้วมันเป็นจริงหนูว่าดีมากเลย จะได้มีคนรักคนหลงอะไรอย่างนี้
มีแอบจำไปใช้บ้างหรือเปล่า
โอ้โหจำขึ้นใจมากเลยค่ะจำขึ้นใจมากเลยเพราะท่องแบบท่องฝึกเยอะมากเพราะมันยากต้องใช้ไหมหลังๆนี้ก็ต้องใช้แล้วค่ะแรกๆก็ใช้ช่วงนี้คงต้องใช้แล้วค่ะ เพราะช่วงนี้แบบโสดมากเลย
มันเป็นคาถาของจริงเหรอฉันนึกว่าเขาแต่งมามั่วๆ
บางบาง เขาบอกของจริงเหรอ
ก็เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องฝึกท่องแล้วเพราะว่ามันท่องยากมากถ้ามันมั่วทำไมต้องฝึกท่อง
มันก็ต้องฝึกท่องเพื่อให้ถ่ายหลายๆครั้งแล้วจะต้องจำให้เหมือนเดิมไง
อ๋อ
ของเพื่อนฉันก็มีนะ
ยังไง
โอมขยุกขยุยผัวรักผัวหลงหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูเนี่ยแตะทั่วร่างกายเลย
โอ้แล้วสุดท้ายเป็นยังไงโดนถีบตกน้ำ
แล้วเป็นไงอะ มัน แต่ว่าผัวของเพื่อนฉันเนี่ยเป็นลูกของนายก
อืม
ยกข้าวยกของ มาทีไรมันยกไปแต่ละจะอย่าทีวี
ทุกวันนี้เหลืออะไรบ้างเนี่ย
ไม่เหลืออะไรให้มันหมดเลย
เหลือแค่เตียงหนึ่งหนึ่งหนึ่งหลัง
เป็นลูกของนายกด้วยเป็นโรคหอบด้วย หอบข้าวหอบของ <laughs> อ่ะน้องใบเตยบอกว่านอกจากต้องทุ่มแรงนะฮะให้กับละครเรื่องนี้แล้วสาวใบเตยยังบอกว่าต้องใช้เวลาฝึกคาถาให้คนรักคนหลงของจริงด้วยเขาบอกอย่างนี้นะฮะอ่ะ
บ้า อืม
แม้ว่าจะเปิดตัวโสดขนาดนี้นะฮะ สงสัยสาวใบเตยไม่ต้องท่องคาถาให้เมื่อแล้วล่ะ
เพราะว่า
ประกาศชัดเจนไปเลยทีเดียวนะฮะว่า
อืม
หนุ่มๆจะไหลมาเทมาอย่างแน่นอน
อ๋อพี่เค้กไหลไปหาใบเตยไหม หรือจะไหลไปหาอ้นสลาวุธ
เราจะไปคุยกับใบเตยทำไมอะกิ๊ก
เอ้าก็พี่เค้กต้องจีบใบเตยดิ
ไม่เราเราเราว่าเราไม่เหมาะสมกับใบเตย
ทำไมอ่ะ
ใบเตยเขาสูงส่งเขาสวยงามเออเราต้องคุยกับพี่อ้นไปถามเรื่องข่าวเรื่องอะไรอย่างนี้
อ๋อ ไปถามพี่อ้นว่าพี่อ้นทำไงถึงหุ่นดีถึง
ถูก
fit and firm
ถูกต้อง ติดตามชมได้ทางไหนนะฮะช่องแปด
ค่ะ ไม่รู้
ช่องแปดช่องแปด
แล้วยังไง
ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
พี่เค้กบอกพี่เค้กอยากดูเรื่องนี้เนาะ
อยากดูแต่ว่ามัน on air แบบ หลายหลายช่วงอ่ะ
อืม
มีกลางมีบ่ายบ้างมีค่ำบ้างอ่ะไม่รู้จะเลือกดูช่วงไหน ช่วยบอกหน่อยได้ไหม
เอาช่วงที่แกสะดวกแก
ช่วยช่วยโฆษณาหน่อยว่าไอ้ที่หลาย on air หลายช่วง เนี่ย
First Run น่ะอยู่ตอนไหน
มันเออมันคือเป็นการ rerun หรอหรือว่า on air เหมือนกันหรือยังไงนะฮะช่องแปด
อืมไม่เหมือนของเราเลยเนาะ รอบเดียวจบเลยเงียบ
จบ เย็บ
เงียบกริบเลย
เย็บกิบ ไปที่ข่าวของปุ๊กรุกกัน
เอามาปุ๊กลุก